ในบทเรียนนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการ ฝึกเดินทางเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมและวงกลม นะครับอ่ะดูกันเลย เริ่มต้น ทบทวนก่อนเลยครับ ตั้งแต่พื้นฐานแรกๆมาเลยคือการ hop ฝึก ทบทวน hop ทั้งสี่ทิศ นะครับ การทบทวนท่า hop ทั้งสี่ทิศ ก็เหมือนกับเป็นการเรา warm นิ้วมือเราไปในตัว เพื่อให้นิ้วมือเราเกิดความพร้อมในการฝึก นะครับ ก็ warm ทั้ง rudder ซ้ายและ rudder ขวา ไปทีเดียวเลย นะครับ การเล่นจริงๆแล้วเราจะต้องเล่นให้ได้ทั้งสองด้านควรจะเล่นให้ได้ทั้งสองด้าน นะครับอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าควรจะทำให้ได้ทั้งสองด้าน นะครับผมอธิบายต่อไปเลย การเดินทางเป็นสี่เหลี่ยมนั้นแล้วก็คือเราจะเอาโครงสร้างเอาเอาในแบบ บทเรียนที่แล้วมาใช้ก็คือการ hop ย้ายจุด นะครับเราจะ hop ไปตามเป็นเส้นตรง hop side in ทางขวาไปเดินหน้าไปแล้วก็ไปหยุด หยุด แล้วก็หัน เปลี่ยนทิศทาง แล้วเดินหน้าไปเป็นเส้นตรง หยุด ตอนหยุดเราก็จะใช้ทักษะในการ hop นะครับ หยุดแล้วก็หันเก้าสิบองศาแล้วก็เดินหน้า เดินหน้าไปแล้วก็หยุดในจังหวะที่หยุดเราจะใช้ทักษะในการ hop นะครับ หัน ปัด rudder ซ้ายมาเก้าสิบองศาแล้วก็เดินหน้ากลับมา คือท่านี้ก็จะเป็นท่า nose in นะครับถ้าใครฝึก nose in ได้ก็จะแข็ง นะครับหยุดแล้วก็หันกลับมา เดินหน้ามาแล้วก็หยุด อ่า ก็คือเราจะเห็นได้ว่า ทักษะที่เราฝึกมาตั้งแต่ท่า hop นะครับเราจะนำมาใช้ในการ เดินทางทั้งหมดเลย เราจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ที่เราเดินทางเป็นเส้นตรง สี่ทิศทางเนี่ยก็คือจะเป็นการนำท่า hop มามามาเขาเรียกเอาท่า hop เนี่ยมาย้ายจุด hop ย้ายจุดแล้วก็หยุด hop ย้ายจุดแล้วก็หยุด hop ย้ายจุดแล้วก็หยุดเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศทั้งหมดสี่ทิศ ก็ ทิศทั้งหมดมันก็จะมาจากพื้นฐานของการ hop สี่ทิศนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะทีนี้ต่อไปเราก็จะมาดูของการเอ่อ อ่าจะทำยังไงให้สี่เหลี่ยมมันกลายเป็นวงกลม อ่ะ ดูกันต่อเลยระหว่างที่ดูผมก็จะอธิบายไปด้วย นะครับ ทำยังไงให้สี่เหลี่ยมนั้นกลายเป็นวงกลมได้ นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมแต่ว่าในจังหวะที่เราหยุดเนี่ย เราไม่ได้หยุดไม่ต้องหยุด hop แล้วปล่อยให้มันไหลแล้วก็หันเลย อ่าดึงให้ช้านิดนึงในจังหวะที่เราจะหยุดเนี่ยเราดึงให้ช้าเบรกนิดนึง แล้วก็หันปัด rudder หันเลย อ่าแล้วก็ส่งฮอไปต่อ อ่าแล้วก็กดหัวไปต่อ อ่า นะครับอันนี้มันก็ ก็อ่า ทีเนี้ย มันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมที่ ที่ เริ่มลบเหลี่ยมน้อยลงแล้วก็จะใกล้เคียงวงกลมมากขึ้น แล้วก็ฝึกอย่างเงี้ยไปครับฝึกไปจนเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นวงกลมเอง นะครับก็คือต้องนึกถึงตอนที่ จังหวะที่เราเบรกเนี่ย ถ้าเราเป็นสี่เหลี่ยม เราหยุด hop แล้วไปต่อหยุด hop แล้วไปต่อ นะครับแต่ว่าพอจะเอาไปวงกลมปุ๊บเราก็ ดึงให้ช้าลงโดยไม่ต้องหยุด แล้วก็ปัด rudder ไปต่อเลย นะครับอ่ะดูเป็นวงกลมเป็นยังไง นะครับดึงให้ช้าแล้วปัด rudder นะครับดึงให้ช้าแล้วปัด rudder ดูที่รีโมทไปด้วยนะครับ ดึงให้ช้าดึงหางไว้แล้วก็ปัด rudder ไปตลอด นะครับ ก็จะใช้ทั้ง elevator และ ทั้งสี่อย่างนะครับ aileron elevator rudder pitch ดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับเราใช้ aileron เข้ามาช่วยด้วย ดึงพยายามดึงให้ช้า ครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ พอฝึก ได้เสร็จแล้วเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราเล่นเนี่ยคือเราฝึกเดินทางเป็นสี่เหลี่ยมแล้ววงกลมด้วย rudder ซ้าย ก็พอ rudder พอทำได้ปุ๊บเราก็มาฝึกอีกทีหนึ่งฝึกอีกทางหนึ่งคือ rudder ขวาให้มันได้ทั้งสองทาง นะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ